โคล่าก็คือเป็นน้ำซ่าแบบนึง แต่เอกลักษณ์ของโคล่ามันคือความซับซ้อนของส่วนผสมเนี่ยที่เราแบบไม่รู้ว่าในโคล่าคืออะไรบ้าง แต่เรากลับจำได้ว่าอ๋ออันเนี้ยคือรสชาติโคล่า ค่ะ ชื่อกิฟนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Aircraft Cola ค่ะ ตอนที่เริ่มทำโคล่ามันเป็นเพราะว่าช่วงที่ยังทำงานอยู่ไปอ่านหนังสือเล่มนึงแล้วเขาก็พูดถึงว่า มันอาจจะมีอีกหลายอย่างเลยที่เราทำได้ แต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าเราทำได้เพราะเราไม่เคยลองทำอะไรเงี้ย ช่วงเสาร์อาทิตย์ในช่วงนั้นก็เลยลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้างอะไรเงี้ย เราก็ชอบโคล่า เราก็ลองทำโคล่า แล้วก็คือช่วงที่สามีเปิดร้านก็เลยลองเอาเมนูโคล่าเงี้ยลองขายดู ปรากฏว่ามีลูกค้าชอบ เราก็เลยตั้งเป็นอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาก็คือกลายเป็น Aircraft เราจะเป็นคนทำโคล่าโดยเฉพาะนะ นำเสนอโคล่าเป็นพระเอกในแบรนด์ เราเป็นโคล่าที่มันไม่เหมือนโคล่าที่เขาเคยเจอมาในประสบการณ์ของเขายังไง ก็คือเราทำสดแล้วก็เสิร์ฟสดให้กับเขา แล้วก็เลยเรียกว่าโคล่าสดหรือ Fresh Cola ถ้าเป็นโคล่าของ Aircraft ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีแน่นอน spice เป็นพวกเครื่องเทศต่างๆ cinnamon บ้างละพวกผักชี แล้วก็พวก citrus ก็คือมะนาว เลมอน ใช้ทั้งผิว แล้วก็น้ำ ก็มีวานิลา ซึ่งเราใช้วานิลาแท้ แล้วก็มีส่วนที่เราทำคาราเมล สีก็เป็นสีธรรมชาติมาจากเมล็ดกาแฟที่เราคั่วเอง ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักๆของโคล่าเรา คือทุกๆอย่างก็จะถูกเตรียมแยกส่วนกันทั้งหมด เสร็จแล้วก็เอามารวมกันตามขั้นตอนที่เป็นสูตรของเรา หลังจากที่เราเคี่ยวไซรัปโคล่าที่เป็น homemade ของเราเสร็จแล้ว แล้วเราจะเอาไป age ไว้ ก็คือทิ้งระยะเวลาไว้ให้รสชาติเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะเอามาผสมอัดแก๊สสดเสิร์ฟลูกค้าอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องเป็นประสบการณ์โคล่าอีกแบบหนึ่งให้กับคนที่มากินอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นคนทำโคล่ามันไม่ควรหยุดที่โคล่าแค่สูตรเดียว เราก็เลยท้าทายตัวเองว่าไหนลองทำโคล่าอีกสูตรหนึ่งซึ่งไม่เหมือนสูตรแรกเลยสิจะทำได้ไหม ตัวนั้นก็จะมีความเบาสดชื่นใส floral อย่างเงี้ยค่ะ ตัวแรกเขาก็จะมีความแบบแน่นของรสชาติ ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็จะมีตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกว่าวันนี้ฉันอยากจะกิน number two หรือจะกิน original เวลาที่มีคนมาสัมภาษณ์เราถามว่าแบบจุดมุ่งหมายของ Aircraft คืออะไร คือเราอยากเป็นแบรนด์ที่คนกินแล้วเขาคิดถึงแล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะหรือเขาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเขามากินโคล่าที่นี่เขาจำเราได้ อยากเป็นโคล่าที่คนกินแล้วคิดถึง